วันนี้ก็ได้แอคซะแล้ว กบเก้าดาวออกมาสองตัวติดอะครับ อืม สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมจะมาทำการเปิดหากบเก้าดาวในงบ สองพัน รูบี้นะครับ ถ้าเกิดได้มาเนี่ยผมกะจะขึ้นบาวล็อกให้เป็น เก้า ดาวนะครับ เพราะว่าบากิของผมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมจะเอากบจากภารกิจ หนึ่ง ตัวเนี่ยสุ่มภารกิจที่สุ่มตู้ เก้า ปีครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้กบ เก้า ดาวมา ตัวนี้ก็จะมี plan เอาไว้ให้กับบากินะครับ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ max นะครับ อ่า แล้วเราก็จะลองมาเปิดหากันเลย โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆนะ สองพัน รูบี้ก็คือ สี่พันหกร้อย ต้องเหลือเท่านี้นะครับ เหลือ สี่พันหกร้อย โอ้โห วันนี้มาแบบช่วงเวลาแปลกๆด้วยนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ อ่ะ ครั้งแรกกดสุ่มไปเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากบเก้าดาวเนี่ย เรทมันจะแตกตอนไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้ตอนสามโมงเนี่ยผมก็มาเปิดหากบเก้าดาวนะครับ มา จึ๊บ โอ้โห ขอดาวเพิ่มมาอีกหนึ่งดาวหน่อย โอ้โห เรียบร้อยครับ ตาแรก เกลือคมๆไปเลยครับ อ่ะ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะครับ เราศรัทธาและเราเชื่อมั่นว่าบาวล็อกของเราเนี่ยจะได้ขึ้นเก้าดาววันนี้แน่นอน อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ มีเพิ่มโอกาสอัพ ranger นะครับ สองเท่านะครับ โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวลองเปิดไปสัก สักพันดีกว่า ถ้ามัน rate ไม่ดี ถ้าเกิดมันออกแบบเมื่อกี้อีกผมว่าผมก็ต้องทำการพักก่อนนะ พักก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดใหม่ในช่วงเวลาอื่น เพราะว่าถ้าเกิดตู้กาชาเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ายิ่งฝืนนะครับ มันก็จะยิ่งเน่ามากๆนะครับ อ่ะ โอ้โห มาครบสามสีเลย โอ้โห ผมบอกตรงๆเลยนะว่าตอนนี้หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับมาก เพราะว่าอยากได้จริงๆนะกบเก้าดาว บทมันจะออกมันก็ออกนะ บางทีถ้าเกิดเลทมันแตกเนี่ยโหสุ่มกันแบบเรียบร้อยครับมาแล้วครับกบเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ อู้ อย่างน้อยรอดตาย อู้ อู้ คุ้มแล้วครับ วันนี้โชคเข้าข้างผมจริงๆนะครับ โชคเข้าข้างผมจริงๆนะครับ สมาชิก อืม วันนี้ก็ได้แอคซะแล้ว กบเก้าดาวออกมาสองตัวติดอะครับ อืม ก็วันนี้ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจและที่เหลือผมก็ขอเปิดต่อ สองพัน รูบี้เลยละกันนะ อืม ไป โอ้โห โอ้โห งามๆอย่างนี้แสงมืด max ได้เลยนะเนี่ยอืมโอ้โหผมรู้สึกกำลังใจมาจริงๆครับหวังว่าทางเกมเนี่ย น่าจะเห็นเขาเรียกว่าน่าจะเห็นผมเกลือมาเยอะทางเกมก็น่าจะสงสารผมแล้วก็ให้กบ แปดดาว hyper แล้วก็กบเก้าดาวมาถึงอีกสองตัวนะครับอ่ะแต่ว่าเราขออีกได้ไหมขอเป็นคนโลภสักวันได้ไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห พอพอเริ่มเป็นคนโลภปุ๊บ เขาเรียกว่า โอ้ยมาเราจะไม่โลภและเราจะไม่เขาเรียกว่าไม่หวังสูงและอ่ะเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะเปิดไปเรื่อยๆชิลๆสบายๆอืม โอ้โห โอ้ย ขออีกสักตัวได้ไหมขออีกสองตัวได้ไหมขออีกสองตัวได้ไหมเพราะว่าเราก็จะได้ทำการปั้น Ranger ให้ max หนึ่งตัวเลยนะถ้าเกิดเราได้มาครบสองตัวเนี่ยเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดได้มาอีกผมไม่รู้ว่าผมจะเอาบาวล็อกขึ้นเก้าดาว max หรือว่าจะแบ่งให้น้องเลมบ้างนะครับอ่ะ โอ้โหตอนนี้เริ่มฝืดสุดๆและเริ่มฝืดและเริ่มฝืดและทำไมไม่ออกเลยทำไมไม่ออกเลยมาอีกได้ไหมมาอีกได้ไหมอย่าเว้นช่วงนานได้ไหมรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีนะครับอ่ะ ถือว่ามาหากบดำแล้วก็กบแดงสะสมไปแล้วกันนะครับอืม โอ้โหโอ้โห พอหากบดำกบแดงสะสมปุ๊บผมรู้สึกว่าเริ่มจะแปลกๆแล้วนะครับอ่ะ แล้วก็ทำการสุ่มหาต่อไปแบบไม่ย่อท้อเลยละกันครับตึ๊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 บออกมาหน่อยออกมาได้ไหมรอบสุดท้ายฮึบโอ้โห ผมไม่อยากได้ hyper นะอยากได้เป็นทางด้านของเก้าดาวนะครับมาน่าจะ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็ขอหยุดไว้เท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวจะบานปลายเกินไปนะครับเดี๋ยวขอเปิดอันนี้หน่อยคะแนนแต้มกบนะครับก็จะได้เป็นทางด้านของ แปดดาวแน่ๆหนึ่งตัวนะครับตึ้ม ตึ้มแต่ว่านี่นะครับมาหนึ่งตัวแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งตัวจริงๆนะครับแปดดาว hyper แล้วก็มีแปดดาวธรรมดาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะถือว่าไม่ค่อยสวยนะผมมองว่าปกติเนี่ยมันควรจะออกมาประมาณสองตัวนะแปดดาว ultra โอ้โห มาหน่อยสองตัวสองตัวสามตัวก็ได้มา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 ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยเรียบร้อยมาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นหนึ่งอ่ามาแล้วสองตัวอันนี้คือ rate ปกติของมันนะครับอ่ะ ผลประกอบการวันนี้เดี๋ยวขอมาดูหน่อยซิว่าเราได้เป็นทางด้านของอะไรบ้างเราได้เป็นทางด้านของ อืม เดี๋ยวขอดูหน่อยซิกบเก้ากบ hyper แล้วได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้า หูหกเจ็ดแปด เก้า เราได้มาเราได้มาเก้าตัวนะครับส่วนกบดำเราก็ได้มามหาศาลแล้วก็กบเก้าดาวเรามาได้สองตัวผมจำตัวเลขนี้ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนครับอ่ะ สองพัน รูบี้ออกสองตัวผมก็มองว่ามันเป็นเรทพันออกตัวหนึ่งนะอืมโอ้แต่ความจริงมันน่าจะหยุดอะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าคนจะเกิดมันต้องเกิดการลองเสี่ยงเดี๋ยวขอปิดจบคลิปด้วยการอัพบาวล็อกเป็นเก้าดาวเลยแล้วกันครับอ่ะขอความสามารถสวยๆอย่างสร้างร่างโคลนได้ไหม ตึ๊บมาหน่อยสร้างร่างโคลนเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของฟื้นพลังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้อยู่อ่ะสำหรับวันนี้ใครเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ TanThames ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย